ในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมไทย สำหรับตัวดิฉันเองก็เคย สนองงานที่พระองค์ท่านทรงพระวินิจฉัยด้วย ก็คืองาน พระมหาธาตุเฉลิมราชศรัทธาที่ประเทศอินเดีย ของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ได้ทำงานถวายเพื่อที่ว่าทรงพระวินิจฉัยนั้น เจดีย์ องค์ระฆังใหญ่ ก็จะ เล็กพระองค์ทรงพระราชทาน ลายพระหัตถ์เพื่อที่จะให้ องค์ระฆังนั้น ให้ใหญ่ขึ้น พระองค์บอกว่าจะได้มองแต่ไกล เห็น เมื่อได้แก้ไขรูปแบบ ตามที่ทรงพระวินิจฉัย ลงมา แล้วก็พระองค์ทรงพอพระทัยแล้ว เมื่อมาก่อสร้างแล้วอะไรแล้วเนี่ยทรงพระราชทาน พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็พระราชทานเส้นพระเจ้าด้วยพระองค์ทรง พระวินิจฉัยในทั้งรูปแบบทุกอย่างก็เป็นเจดีย์ของพระองค์ ด้วยนะคะ ในเรื่องของงานสถาปัตยกรรมไทยซึ่งเป็น งานศิลปะประจำชาติของเรา ก็ฝากสำหรับผู้ที่ ชนรุ่นหลัง ที่จะ ช่วยกันศึกษา ช่วยกันรักษาเอกลักษณ์ประจำชาติอันนี้เอาไว้เพื่อที่ว่า จะได้ดำรงอยู่คู่ชาติได้ตลอดไปด้วย